คือตั้งแต่ทราบข่าวเมื่อวานนี้นะฮะผมก็รู้สึกตกใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็เลยข่าวทางโซเชียลทั้งหลายแหล่เนี่ยก็รุมอะไรกันนักหนาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตีความจริงไม่จริงยังไงแต่ว่าเราเนี่ยมีความที่จะแสดงความบริสุทธิ์ก็ได้ติดต่อมาทางเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปชี้แจงพร้อมกับหลักฐานแต่ว่าเรามาเมื่อวานไม่ทันนะฮะเราก็เลยนัดเป็นวันนี้แทนนะครับก็ได้มีการมา ติดต่อเข้าพบในเวลาบ่ายสามเราจะยินดีที่จะมาให้ปากคำและมาแสดงความบริสุทธิ์และนำหลักฐานที่เรามีเนี่ยจากที่ทุกคนเนี่ยมองกันว่าเป็นเรื่องอย่างงู้นเบ้นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้จากการ สืบ ข่าวโซเชียลอะครับมันเร็วคุณอย่าเพิ่งไปฟังอะไรมากมายไปตัดสินใจอะไรผมเข้าใจว่ามันอาจจะมันปากสนุกปาก นะแต่ว่าคุณก็ต้องฟังความเป็นจริงก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็มาให้การพร้อมกับนำหลักฐานมาชี้แจงแล้วก็ขอขอบคุณทาง พี่ๆเจ้าหน้าที่และกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ช่วยอำนวยความสะดวกและก็ดูแลเป็นอย่างดีในวันนี้นะครับส่วนเรื่องที่มีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ทำการรวบรวมและสรุปก่อนแล้วก็เรื่องผลคดีเป็นยังไงก็ค่อยรอติดตามต่อไป
ครับเกี่ยวกับเรื่อง
ผมเนี่ยนะ
ตัวของคดีความ
ตั้งแต่เด็ก
แต่ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าเบนซ์เนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดทั้งสิ้นเลยครับ เบนซ์เป็นผู้ได้รับความเดือดร้อน คนหนึ่งจากการซื้อทรัพย์สินบางอย่าง ซึ่งความบริสุทธิ์ใจของเบนซ์เนี่ยวันนี้นำมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหมดแล้ว ครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของกฎหมาย แล้วไม่ใช่แค่วันนี้ตลอดทางจนจบกระบวนการของกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่ครั้งนี้อะไรก็ตามที่เบนซ์เขาให้แล้วเป็นประโยชน์กับทางราชการ เบนซ์เขาจะมาช่วยตลอดทางจนจบเรื่องนี้ครับขอบคุณทุกคนครับ
สภาพจิตใจครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับทางกองบัญชาการยาเสพติดนะครับก็ได้มีคณะทำงานนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็เจ้าที่ จากสำนักงานปราบปรามยาเสพติดคือปปส.แล้วก็ปปง.นะครับ ก็ร่วมกันนะครับซักถาม ในเบนซ์นะครับกับทางทนายความแล้วก็เครือญาติที่มาด้วยนะครับ การสอบปากคำเนี่ย ก็มีรายละเอียดหลายรายการนะครับซึ่งกองบัญชาการยาเสพติดเรามีคณะทำงานซึ่งประกอบไปด้วย ท่านรองผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจตรีชาตรีนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยผมก็จะให้ท่าน รองชาตรีนะครับถ้าสื่อท่านใด มีคำถามก็สามารถถามได้นะครับ
ก่อนหน้านี้ครับที่บอย ยืนยันว่าเบนซ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเราสอบวันนี้แล้วครับ มีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่าแล้วก็เบนซ์ให้การเป็นประโยชน์กับตำรวจมากน้อยแค่ไหน
ครับข้อมูลวันนี้เนี่ยที่ทางเบนซ์แล้วก็คุณแม่เขาแล้วก็ลูกน้องของเบนซ์ที่มาให้การในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับทางเราเป็นอย่างดีนะครับข้อมูลหลายอย่างเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับส่วนในข้อที่เรายัง มีข้อที่ยังสงสัยอยู่นะครับก็ต้องนำไปเทียบเคียงกับข้อมูลการสืบสวนแล้วก็ข้อมูลที่จะได้รับจากการตรวจสอบ ต่างๆอย่างเช่นบัญชีธนาคารนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรนะครับ
อย่างเช่นการรู้จักกับบอยแล้วก็อย่างนายไชยชนะผู้ต้องหาตัวการสำคัญ เบนซ์ได้บอกไหมครับว่ารู้จักกันแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงรถคันนี้ครับที่ได้มา
กรณีนายไซสนะเนี่ย เบนซ์บอกว่าไม่รู้จัก ครับ
ส่วนบอยล่ะครับ
ความเชื่อมโยงทางด้านเครือข่ายการค้ายาเสพติดนะครับดังที่ได้เรียนให้ทราบมาโดยตลอดว่าเครือข่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหานะครับ แล้วก็เส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินรายละเอียดต่างๆเนี่ย มันก็มีความเชื่อมโยงอยู่หลายรายการกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชนิดของยาเสพติดแล้วก็บุคคลแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ ในทางสืบสวนเนี่ยก็ ขณะนี้เรายังไม่พบเห็นว่า ตัวนายเบนซ์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับส่วนนายบอยเนี่ย ก็มีความเชื่อมโยงในเรื่องของทางคดีอยู่แล้วครับ
ส่วนการฟอกเงินมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องในการฟอกเงินไหมครับส่วนรถลัมโบกินีคัน ที่ยึดมามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับท่านครับ
คือตัวนายเบนซ์เนี่ยเขารับว่า เงิน จำนวน6 ล้านบาทที่ไปดาวเนี่ยนะครับเป็นเงินที่ยืมมาจากนายบอย นะครับ
ไปยืมอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่ว่านายบอยฝากให้มาซื้อ
อันนั้นเป็นคือมันเป็น คำให้การของเขาว่าเขายืมมาจากนายบอย
แล้วเขายืนยันไหมครับว่าไอ้ร้านแอเรีย 51นายบอยมีหุ้นส่วนด้วยที่มีการโอนค่าใช้จ่ายคนละ300,000
เขาบอกว่ามันเป็นการดำเนินธุรกิจของเขาเอง
ความสนิทสนมกับบอยเขามีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับเขามีความสนิทสนมกันแต่เขาบอกความสนิทสนมเนี่ยมันเกิดจากการที่เหมือนกับคนที่รักในสิ่งเดียวกันชอบในการแข่งรถเหมือนกันแต่งรถเหมือนกันครับ
ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของบอยว่าทำ
ครับเขายืนยันว่าเขาไม่ทราบครับ
มีทรัพย์สินอะไรบ้างที่ทำร่วมกับบอยครับ ก่อนหน้านี้ที่มีการขายอย่างก็ มอไซค์รถพวกนี้ครับ เคยบอยเอาอะไรมาให้เบนซ์ขายบ้างครับ
ส่วนใหญ่มันก็เป็นลักษณะของการที่ ตัวบอยเนี่ยเขาก็ชอบเรื่องการแต่งรถนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าตัวเบนซ์เนี่ยเขาอาจจะกว้างในเรื่องโซเชียลด้วยในเรื่องการหาสิ่งของเหล่านี้นะครับบอยก็จะมาฝากให้ซื้อฝากให้แต่ง นะครับ
ยังมีประเด็นข้อสงสัยตรงไหนไหมครับที่อาจจะต้องเรียกเบนซ์มาสอบแล้วก็จะมาร่วมมาสอบ
ครับมีครับในวันนี้เนี่ยก็เพื่อความสบายใจของทางผู้ที่เดินทางเข้ามาด้วยความสมัครใจเนี่ยนะครับเราก็พยายามเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้เล่าในสิ่งที่เขาเนี่ยอยากจะพูดนะครับแล้วเราก็สอบปากคำไว้เราคณะทำงานเนี่ยคดีนี้เนี่ยมัน ค่อนข้างยาวนานและก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งปปสทั้งปปงด้วยนะครับเราก็จะเอาข้อมูลที่ได้จากการสอบปากคำเนี่ยแม้กระทั่ง4คนที่เราสอบปากคำวันนี้เนี่ยนะครับ พนักงานสอบสวนแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ทราบว่าคำให้การของแต่ละคนเนี่ยมันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรขัดแย้งกันอย่างไรซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านรองพรชัยก็จะนัด มีการประชุมในต้นสัปดาห์หน้าเพื่อจะเร่งเอาข้อมูลที่เราได้มีการตรวจสอบไปทางธนาคารนะครับทางกรมพาณิชย์นะครับทางกรมการขนส่งต่างๆเนี่ยมาประกอบกันนะครับ
ประเด็นข้อสงสัยตอนนี้มันมีประเด็นอะไรบ้าง
เอาแค่ข้อเดียวนะก็อย่างเรื่องการยืมเงิน นะครับเราก็ต้องไปดูว่ามันยืมมีการยืมเงินกันจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็การที่เขาบอกว่าเขาได้มีการชดใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ตามที่เขาให้การเนี่ยก็มีการชดใช้กันจริงหรือเปล่าเราก็ต้องไปตรวจสอบบัญชีนะครับว่ามีการถอนจากธนาคารอย่างไรและเงินอันนี้เนี่ยถ้ามีการอ้างว่าโอนเข้านะครับ บัญชีของนายบอยเนี่ยโอนจริงหรือไม่ถ้าอ้างว่าเป็นเงินสดเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ครับ
สอบเพิ่มครับเบนซ์อาจจะมีส่วนร่วมในการฟอกเงินหรือเปล่าแต่ว่าเขาน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์ในจากการสอบตอนนี้ครับ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับ <laughs>
แต่
คืออันนี้จากคำให้การของเขานะครับคือเบนซ์เนี่ยให้การทำนองว่าตัวเขาเนี่ยเขาชอบ นะทะเบียน51นะครับเพราะฉะนั้นทะเบียน51เนี่ยเขาบอกมันเป็นของเขามานานแล้วเมื่อมีการเปลี่ยนรถแต่ละคันเนี่ยเขาก็จะเอาทะเบียนเนี่ยนะครับคือไม่ขายทะเบียนขายแต่รถแล้วก็เอาทะเบียนเนี่ยต่อมาจนกระทั่งถึงทะเบียนรถปัจจุบัน
แต่ลัมโบเนี่ยเหมือนจะมีการใส่ทะเบียนหลายทะเบียนมากทั้งทะเบียนของเลข5ตัว51แล้วก็ตัวต่อตัว5
ครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามีการไปเหมือนกับรับซื้อรถบางคันไว้นะครับซึ่งยังตอนนั้นยังไม่มีลัมโบนะครับเขาก็เอาทะเบียนเนี่ยไปใส่รถคันนั้นแล้วก็มีการใช้พอเขาบอกเขาเงินเขาพอแล้วเขาไปซื้อรถลัมโบมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการเอารถคันนี้ มีการขอสับถ่ายทะเบียนมาที่รถลัมโบแต่ว่า ทางขนส่งเนี่ยยังไม่ได้อนุมัตินะครับเขาก็บอกว่าเขาก็คิดว่า ยังไงก็ต้องอนุมัติอยู่แล้วก็เลยเอาทะเบียนเนี่ยมาติดไว้ก่อน
รถคันนี้เบนซ์บอกว่าซื้อมาเองด้วยเงินสดของตัวเองครับเป็นของเขาหรือเป็นของใคร
ก็อย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าตัวเบนซ์เนี่ยเป็นคนซื้อแต่เขาบอกว่าเงินเนี่ยเป็นการที่ได้รับยืมมาจากนายบอยจำนวนเป็นดาว6 ล้านบาทครับ อะไรนะครับ บอกว่าบอยเอาเงินสดมาให้ครับ
และในส่วนที่เขาให้การว่าเขาหยิบยืมของบอยเนี่ยเดือนละ360,000อะไปยัง ไอเรีย5 เดือนมันเป็นการโอนทุกเดือนมันไม่น่าใช่การยืม
ประเด็นยืมเดือนละ300,000นี่ผมไม่ได้ยินนะ
ทุกเดือนนะครับ
ครับฮะเป็นรายละเอียดคดีนะครับตัวนี้ เอาไว้รอบหน้าได้ไหมครับขอให้มีความชัดเจนมากกว่านี้นิดนึง
โอนกันทุกเดือน
ถ้าพบอย่างนั้นจริงนะครับก็ถือว่ามีความผิดนะครับ ครับแต่ว่าเป็นความผิดของพรบจราจรครับ
เบนต้องเข้ามาอีกเมื่อไหร่
เรายังไม่ได้นัดเขานะครับแต่คิดว่าพอสัปดาห์หน้าเรามีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วพูดคุยกันจบเนี่ยก็จะคงจะนัดเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านคะเวลานี้เขาจะออกมา
ก็ต้องดูในสำนวนนะครับว่ามันเกี่ยวพันไปถึงใครแล้วก็ยังมีข้อสงสัยตรงไหน อะไรนะครับ ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยังครับ
แต่จะต้องมีการสอบสวน ในส่วนของ
เพราะฉะนั้นขอดูรายละเอียดในสำนวนสักนิดก่อนนะครับ อะไรนะครับ อันนี้ต้องขอให้หัวหน้าฝ่ายสืบสวนแล้วกัน
สัปดาห์หน้านะฮะเราก็จะมีการนัดสรุปผลการสอบปากคำนะครับในพนักงานสอบสวนแต่ละ คนที่ได้มีการสอบปากคำวันนี้นะครับเพราะวันนี้มีการสอบปากคำ หลายปากด้วยกันนะครับก็จำเป็นที่จะต้องสรุปรวมทั้ง หลักฐานบางรายการเนี่ยอยู่ หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์กรมการขนส่งทางบกรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลา เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยส่วนวันเวลาก็ต้องอยู่ที่ว่าการทำงานของเจ้าที่นะครับจะมีความรวดเร็วขนาดไหนนะครับแต่ถ้าพยานหลักฐาน ยังมีการ ต้อง เพิ่มเติมเนี่ยก็คงต้องมีการ สอบปากคำกลุ่มของนายเบนซ์นะครับกับเครือญาติเนี่ยเพิ่มเติมนะครับส่วนที่จะเรียกมาสอบวันไหนเนี่ยก็คงต้องดูอีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดนะครับแต่ถ้าการดำเนินการเนี่ย ไม่ถูกต้องหรือผิดตาม ข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรบมาตรการ ปี 2534 หรือกฎหมายฟอกเงินเราก็จะดำเนินตามกฎหมายโดยเคร่งครัดครับ
หมายความว่าวันนี้ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินใช่ไหมคะ
ยังครับวันนี้ยังไม่มีข้อกล่าวหาดังที่แจ้งให้ทราบนะครับเนื่องจากรายละเอียดหลายรายการที่ นายเบนซ์ได้นำมาแจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบเนี่ย จำเป็นจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งว่ามีความเกี่ยวพันหรือเชื่อมโยงกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ในส่วนที่มาของรถบิ๊กไบค์ค่ะสองคันเขาชี้แจงว่ายังไง
ในส่วนของรถ บิ๊กไบค์ที่ มีการครอบครองอยู่เนี่ยนะครับก็คือว่า พื้นฐานของนายเบนซ์เนี่ยคือ ชอบในเรื่องของรถยนต์นะครับแล้วก็มีการจัดหารถยนต์แล้วก็เปลี่ยน กันไปเรื่อยนะครับลักษณะเหมือนว่า ซื้อคันนี้นะครับแล้วก็มีการขายไปแล้วก็ซื้อใหม่นะครับ
เกี่ยวข้องกันในบอย
ความเชื่อมโยงตอนนี้ก็ ยังไม่ปรากฏนะฮะก็คือเพียงแต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมนะครับ
มีหลักฐานถูกต้อง
ก็เราก็ตรวจสอบอยู่นะครับก็มีเอกสารมีหลักฐานมายืนยันนะครับเพียงแต่ว่าจำเป็นจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
คือเขาให้การตรวจสอบ
คือเขามีหลักฐานมาชี้แจงนะครับเป็นใบป.4 นี่นะฮะสามารถครอบครองเนี่ย เราตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็เห็นว่าเป็นเอกสารทางราชการนะครับ ก็คงต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าเป็น หลักฐานที่ทางราชการออกไว้ถูกต้องหรือไม่นะครับ
ทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่พบที่ร้านเมื่อวานนี้ค่ะที่ไปตรวจค้นนะที่ตำรวจคาดว่าเป็นของคุณบอยอะค่ะตรงนี้ได้มีการตรวจสอบและสอบถามพยานตามตกลงหรือยังคะหรือว่าเป็นการนำมาฝาก
ก็ทั้งหมดรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ คงอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับวันนี้คงไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะฮะเพียงแต่ว่าในสัปดาห์หน้านะครับเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
นอกจากรถลัมโบกินีที่เป็นมือสองค่ะเบนบอกแหล่งที่มาหรือว่าเจ้าของเดิมไหมคะ
ก็มีการซื้อนะครับมีแหล่งที่เขาทำการจัดซื้อมานะครับ
เบนบอกว่าเจ้าของเดิมไหมคะ
ยังไม่ปรากฏเขาอยู่ในสำนวนนะครับเราก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับคงจะบอกตอนนี้คงยังไม่ได้นะครับ
นอกจากรถทั้งหมดทั้ง3คันแล้วค่ะเรามีการเตรียมที่จะยึดทรัพย์ส่วนไหนของเบนซ์อีก
ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการครับดังที่แจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่า รายละเอียดมันมีมากนะครับใช้เวลาทำการสอบปากคำเนี่ยไม่ต่ำกว่า5 ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นก็คงต้องใช้เวลาในการสรุปอีกพอสมควรครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราคงจะต้องไปประชุมกันแล้วก็เตรียม สรุปนะครับ ผมติดหนี้ใคร ที่ว่าจะถามอะไร ครับขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าเกิดมันมีความคืบหน้าอะไรจะแจ้งท่านอีกทีนะครับผมขอบคุณครับ
เอออาจจะส่งหลอกเข้าไปเดี๋ยวดูก่อนว่าส่งทันหรือเปล่าไม่ทันก็จะเป็นค่าไป เออ ไม่ใช่วันนี้